พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอั ah uh. สลามุอะลัยกุมวอะห์มะตุลลอฮ์ฮะรราะกาตุอลฮนมดุล้วนะคบวันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมนะครับอ่านุรอานนะครับนักเรียนสิ่งที่นักเรียนต้องหวังมากที่สุดก็คือผลบุญจากองค์ละซุบหฮานุวะตาลานะครับ มีความตั้งอกตั้งใจนะครับพยายามไม่ต้องหวือหวาหรือว่าตื่นเต้นอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเราจะต้องสำรวมในการอ่านคุรานนะครับโอเคนะครับพร้อมเดี๋ยวเรายกมือขอดุดูกันรับบีซิดรนีฟ ل م มะ ر รบีซิดานีอิลม ن ว ع ร م ة و โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมะลาซาลาอิลามาจัลตะฮูซาลาอ้ออัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่ายอูุ๊บิลลาฮิมินัสชัยตานุรรจีมบิสมิลลาฮิรรห์มานิรรหม الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير ا ل م و ل ض و ب عليهم والأضالين ا อ ح م د لله ้านะครับ <ين> ว ah ันนี้ก็เราอ่านกุรานอ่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 านฟาติฮาเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูบทเรียนกันต่อเลยนะครับไปครับ แล้วนะครับนักเรียนอนุบาล3นะครับเราก็อยู่ในสุรอัล,อละกาอน,นะครับห้าอายะเรากําลังอ่านแล้วก็ทบทวนกันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวรอบแรกนะครับฟังคุณครูคก่อนหนึ่งรอบอัลูอฮบิลลาฮิมินัชชัยิอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรรม اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم แลนะครับทั <S <S ้ง5อาอายนะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นักเรียนอ่านตามครูนะครับบิสมิลลาฮิราะห์มานีร็อห์ฮิมอิคาร์บิสมิอฺรบบิกัลลาฮขัลละกฺอ خ ل ق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم นะครับเราเน้นย้ำมาถึงอายะที่3นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้มา มาย้ำม,มาทวนการอาญาที่สี่ใหม่นะต่อนะครับเดี๋ยวลองมาสะกดอีกค่าวันนี้นะอลิฟลามอันเนี่ยนะครับเมื่ออยู่ข้างหน้าเนี้ยตัวอลิฟตัวอลิฟตัวอลิฟ,ฟเขาจะอ่านเป็นฟัตฮะนะครับเขามีหัวทำราตนวัสอันนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเขาอยู่กลางคำนะหรือว่าอยู่มีตัวที่อยู่คํำที่อยู่ข้างหน้าเขา อลลฟโซนี้จะไม่อ่านนะอักรอมุลล่ะอย่างงี้นะครับแต่อันนี้ก็จะอ่านเป็นอันอาลามอันนะอเลฟอาลามอันลามอาลาอัลลาซานอีซีซียาสีอินอาอาอา,อาเจอกับตัวลามฮานะครับมีชัดดะ ตรงกับตัวที่เรากำลังเรียนกันอยู่เลยนะครับมีชัดดาลามอัลล่ามีมะมะอัลลามะบายีบีบีรามบิลกอฟอะกอลามอะลามมีอีมีอัลลาฮีอัลลามะบิลกาลัม الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم. اخاف ياتي هذا عالم علم Mim a ma ma lam man alif i i nun in sin a sa sa alif fa nun a na mim a ma ma alif ma lam a mi la la mim lam ya ja, a ya ya ilk. يا لام آ لام لا ميم لام كي علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما อ่านะครับห้าอายะทั้งหมดเลยนะครับอ e um ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะครับบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรลลลอฮิมอิการับบิสมิรับบิกัลลัลลิลัละก خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم นะครับอ่ะเดี๋ยวอ่าก็มาอ่านพร้อมกันนะครับรอบนี้เดี๋ยวค่าอ่านได้อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم เาลนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูความหมายกันนะครับมาดูความหมายกันนะครับจงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิดผู้ทรงบังเกิดมนุษย์มาจากก้อนเลือดจงอ่านเถิดและพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่ง ผู้ทรงสอนการใช้ปากกาทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อใครจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว,อ,ยว,ยวอ่านตามกูนะครับจงอ่านด้วยพระนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิดทรงบังเกิดมนุษย์มาจากก้อนเลือด จงอ่านเถิดและพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่งผู้ทรงสอนการใช้ปากกาทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้อันทำมดุลิแล้วนะครับ อ่าก็เป็นความหมายอ่ารอบสุดท้ายเดี๋ยวเราอ่านซูรอเสร็จปุ๊บแล้วก็ความหมายปั๊บพร้อมกันเลยนะครับมิชอว์รแล้วก็อ่าเดี๋ยววันศุกร์เราก็ลองมาอ่านให้เพื่อนๆฟังกันนะครับตอนไลฟ์สดนะครับบิสมิลลาฮิรราะห์มานิรราะมอิกกม إقرا บ س م ر ب ล ك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم <صفيق> جون آن دوي برنام خون برجاو خون جاو خو صنبان كرد صنبان منوت มาจากก้อนเลือดจงอ่านเถิดและพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่งผู้ทรงสอนการใช้ปากกาทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้อลฮัอื่นแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูอักษรกันต่อนะครับ บิสมิลลาห์นะครับเราก็มาดูกันต่อนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เครื่องหมายชัดดานะครับอยู่ที่เครื่องหมายชัดดาซึ่งก็หมายถึงเป็นตัวที่ถูกสะกดแล้วก็เป็นตัวถูกสะกดได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเอาคำใหม่นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมีคำที่อะไรครับเป็นเรเรียกว่า4อักษร3มอักษรน,นะ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้ดูคำนี้ไปนะครับมีอาลีฟใช่ไหมครับอาลีฟสาร่าแล้วก็นี่เลยนูนใช่ไหมครับอานูน,นอันใช่ไหมครับอันนูนาอาหน้าอันหน้านะครับแล้วก็มีคำต่อเขาอีกคำหนึ่ง นะฮะอันนะแล้วก็หุ่มอ่านี่คือครั้งที่เราที่เราลองอ่านกันนะครับสะกดกันอ่านเราดูนะครับอลิฟอาอาอ้อนูนอันนูนอ้อนะอันนะนะครับฮาอู้ฮูฮูมีมฮุมอันนะฮุมอ่าตะกี้ที่เราอ่านสุรา อันอาระกาะเราก็เจอคำนี้ด้วยมีเครื่องหมายชัด,ดะนะนะอนี้ตัวอะไรครับตัวอีนนะแล้วก็ลากมาอันนี้ตัวอะไรครับลามนี้ตัวมีมอ่นะมีชัดนะอีนอ่อ่าอ่าลาภอัล ลามอาลามาีมอามารวมกันเป็นอัลลามานะครับอัลลามอาอัลลามานะครับก็อีกตัวอย่างหนึง่งแล้วก็ที่เจอกันในอายะด้วยนะครับ อลองอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าคูรากมาอย่างนี้รู้เลยครับตัวอะไรครับซอสต่อไปตัวอะไรครับดดนนะครับดดนต่อไปตัวกอฟ ซอส A ซอสเจอกับตัวดานซอสดานซอสนะครับดาน A ด่ากอฟ A กอนะครับคำนี้ก็จะอ่านเป็นซอสด่ากอซอสด่ากอนะครับเอาไม้นะครับซอสดานซอสดานอ่ A ด่า กอฟอ้าก็ซอสดาก็ธรรมดานะครับนี่ชาวล้อน,นะครับอ่าขอดูอีกตัวหนึ่งนะครับนะครับลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ตัวอะไรครับตัวฮานะครับตัวดาน ตัวซาฮ้าอ่ะหาหาดานฮัดดานอ่ะดาซาอ่ซารวมก,กันเป็นฮัดดาซาฮัดดาซาฮัดดาซา,ดดา,าครับเห็นไหมครับเป็นเครื่องหมายชัดดานะครับที่ตัวดาน อ่านตัวดานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยมาอ่านตัวซานะครับทำแล้รครูก็ยกตัวอย่างให้เพิ่มอีก3คํานะครับอันแล้วมาฟ็อกแล้วก็ฮัดดัซาะนะครับภาษาเดียวกันหมดเลยนะอ่าชัลละเดี๋ยวข้างหน้าค่อยมาดูกันต่อนะครับ,บมิสลานะครับสําหรับชั้นอนุบาล3นะครับวันนี้ก็มีการบ้านย้อนหลังนิดนึงนะครับให้นักเรียนเปิดไปที่ หนาเก้านะครับจะเป็นสูร้อันฟีนนะครับสูร้อันฟีนอ่าแล้วก็ให้นักเรียนนะคัดตามรอยจุดนะครับเหมือนเดิมนะครับคัดตามรอยจุดทั้งสูรอ้อเลยนะครับตั้งแต่ต้นบิสมิลลานะครับอ่าแล้วก็พยายามดูเรื่องทิศทางที่เคยสอนไว้นะครับให้ถูกต้องนะครับแล้วมาฝั่งนี้ก็ ให้มาหาตัวต้นตัวกลางตัวท <é. S 2> ้ายนะครับลากว่าช้างตัวแรกเนี as, CO, ่ยเป็นฟ้าตัวตัวกลางใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนที่เป็นฟ้าตัวกลางก็ลากมาฟ้าตัวต้นลากมาฟ้าตัวท้ายลากมานะครับนี่ชารล้อนะครับลองไปทัดกันดูนะครับแล้วมแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับชั้นอนุบาลสามวันนี้เราก็ได้มา ทบทวนสุรอันกอดะสุรอนันอากกน,นะครับแล้วก็ได้ฝึกสะกดอักษรน,นะครับกับสลัแล้วก็เครื่องหมายชัดด้ากันนะครับแล้วก็การบ้านสุรอันฟีนะครับลองไปคัดกันมานะครับชาวล้ครับอ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเก่งมากอัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรานวะจฮ์ฮุลีอิมามะวะนูรอ้วหูนอวารห์มะ اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين السلام عليكم جزاكم الله خيرا الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركاته